Airbus H หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือที่หลายคนคุ้นเคยในชื่อ เอ เอส สามห้าศูนย์ Écureuil เป็นเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงทั่วโลก และเมื่อมาในเวอร์ชั่นสีทองก็ยิ่งสะท้อนถึงความหรูหรา ความโดดเด่นและภาพลักษณ์ระดับพรีเมียมได้อย่างชัดเจน เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภารกิจด้านการบินพลเรือน การท่องเที่ยว การกู้ภัย การลาดตระเวน หรือการใช้งานส่วนตัวของบุคคลระดับสูง สีทองที่ใช้กับลำตัวไม่เพียงเพิ่มความสวยงามสะดุดตา แต่ยังสื่อถึงความสำเร็จเทคโนโลยีขั้นสูง และความเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป Airbus H หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนาให้เป็นเฮลิคอปเตอร์เครื่องยนต์เดี่ยวที่มีสมรรถนะสูง โครงสร้างลำตัวแข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ทำให้สามารถบินได้อย่างคล่องตัวในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ราบเมืองใหญ่หรือพื้นที่ภูเขาสูงรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความสามารถในการบินในระดับความสูงมากเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นเหตุผลที่หลายประเทศเลือกใช้สำหรับภารกิจในเขตภูเขาและพื้นที่ห่างไกล เครื่องยนต์ที่ทรงพลังช่วยให้การขึ้นลงเป็นไปอย่างราบรื่น แม้ในสภาพอากาศที่ท้าทาย เวอร์ชั่นสีทองของ H หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มักถูกเลือกใช้ในภารกิจพิเศษ หรือการใช้งานเชิงภาพลักษณ์ เช่นการรับรองแขกคนสำคัญการบินท่องเที่ยวระดับ วี ไอ พี หรือการใช้งานขององค์กรที่ต้องการสร้างความประทับใจ สีทองสะท้อนแสงเมื่ออยู่กลางอากาศหรือจอดบนลานจอด ทำให้เฮลิคอปเตอร์ดูโดดเด่นและสง่างาม เป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัยและความหรูหราไปพร้อมกัน ภายในห้องโดยสารของ Airbus H หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สามารถปรับแต่งได้หลากหลายตามความต้องการของผู้ใช้งาน รุ่นสีทองมักมาพร้อมการตกแต่งภายในระดับพรีเมียม ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้ในเที่ยวบินที่ยาวนาน การจัดวางภายในสามารถรองรับผู้โดยสารได้หลายที่นั่ง พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่เพียงพอ ทำให้เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานเชิงธุรกิจและการท่องเที่ยว ในด้านเทคโนโลยีการบิน H หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและลดภาระงานของนักบิน ห้องนักบินออกแบบให้ใช้งานง่าย มองเห็นข้อมูลสำคัญได้ชัดเจนทำให้การควบคุมเฮลิคอปเตอร์เป็นไปอย่างแม่นยำ ระบบเหล่านี้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งเมื่อปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ซับซ้อนหรือสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ความนิยมของ Airbus H หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในประเทศไทยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มหน่วยงานรัฐบริษัทเอกชนและผู้ให้บริการด้านการบินเชิงพาณิชย์ ความสามารถในการใช้งานที่หลากหลายทำให้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้เหมาะกับสภาพภูมิประเทศของไทย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภูเขาทางภาคเหนือ เกาะและชายฝั่งทางภาคใต้หรือเขตเมืองใหญ่สีทองช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูหรูหรา เหมาะกับการให้บริการนักท่องเที่ยวระดับสูงและกิจกรรมพิเศษต่างๆ นอกจากนี้ H หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยังขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่เหมาะสม เมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในระยะยาว ระบบเครื่องยนต์และชิ้นส่วนต่างๆ ถูกออกแบบให้เข้าถึงง่ายลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มอัตราความพร้อมใช้งานของอากาศยาน สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญอย่างมากสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุดในการดำเนินงาน สีทองบนลำตัวของ Airbus H หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความสวยงามเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการออกแบบเชิงศิลปะผสมผสานกับวิศวกรรมการบินขั้นสูง ทำให้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้กลายเป็นจุดสนใจในทุกที่ที่ไปปรากฏตัว ไม่ว่าจะอยู่บนท้องฟ้าหรือจอดอยู่บนพื้นดิน ภาพลักษณ์ที่โดดเด่นช่วยสร้างการจดจำแบรนด์และเพิ่มคุณค่าให้กับการใช้งาน เมื่อพิจารณาในภาพรวม Airbus H หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สีทองถือเป็นตัวแทนของเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ยุคใหม่ที่ผสานความหรูหรา สมรรถนะและความปลอดภัยไว้ในลำเดียวเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานจริงจังในภารกิจสำคัญ และการใช้งานเชิงสัญลักษณ์ที่ต้องการความสง่างามและแตกต่าง ความสำเร็จของรุ่นนี้สะท้อนถึงความเชี่ยวชาญของ Airbus ในการพัฒนาอากาศยานที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานทั่วโลก และยังคงได้รับความไว้วางใจอย่างต่อเนื่องในอุตสาหกรรมการบินเฮลิคอปเตอร์จนถึงปัจจุบัน